คือวันนั้นนะคะหนูกลับมาจากทำงานซึ่งหนูก็เหน็ดเหนื่อยมากเลยอ่ะมันดึกแล้วอ่ะหนูกำลังจะอาบน้ำ
โอ้เรื่องมันเศร้างี้ไม่ต้องเล่าหรอก
คุณ
เฮ้ยเอา
พี่
ตาจะไหลแล้ว
ก็
เอาคุณเล่ามา
เรื่องความตายมันก็ต้องเศร้าใช่ไหมคะ
เศร้าดิเรื่องความตายของคุณน่ะ
ทำไมคุณผัวตายคุณจะให้ดิฉันหัวเราะเหรอคะ
เอายังไงต่อหนู
แล้วหนูก็อาบน้ำอะค่ะ
คุณกำลังอาบน้ำ
แปรงฟันอยู่อะกำลังแปรงฟันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาข้างหลัง
อ่า
แล้วหนูก็บอกว่าเหนื่อยอะอะไรเงี้ยบอกว่าไม่เป็นไรแม่ก็แปรงไปสิอะไรเงี้ย หนูก็สงสารมันเห็นมันยืนจั่วลมตั้งนานแล้ว หนูก็เลยคิดว่าอ่ะอ่ะอ่ะหนูก็เลยอนุญาตค่ะอ่ะบอกเร็วๆนะเร็วๆนะเอออะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
เอาละรู้พอแล้ว
ยังไม่ยัง
ฟังเรื่องเขาก่อนสิ
แต่พอเสร็จปุ๊บแค่นั้นแหละค่ะมันนั่งหน้ามืด
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว คุณจะไปเอา